สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมีมาแบ่งปันนะคะ ทุกคนสำหรับใครนะที่มีแอป Shopping ดอก Rich เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนว่าเราจะทำการตลาดนะคะ ช่วยแอป Shopping อย่างไรได้บ้างนั่นเองนะ เพื่อได้ค่าคอมนะคะ สูงสุดถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะคะพี่ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันเยอะๆก่อนนะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ใครมาใหม่ครั้งแรกนะคะ พิมพ์มาหน่อยนะว่ามาใหม่ครั้งแรกค่ะ ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆได้เลยนะคะทุกคน ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะทุกคนฝากแชร์เป็นเพื่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีแบ่งปันนะสำหรับใครก็แล้วแต่นะคะ ที่วันนี้ที่มีแอป Shopping ดอก Rich เรียบร้อยแล้วนะจะมาแบ่งปันนะคะว่าเราเนี่ยจะมาช่วยเขาทำการตลาดอย่างไรได้บ้างนะคะ แล้วก็จากสื่อโซเชียลมีเดียช่องทางไหนได้บ้าง เพื่อเราได้ค่าคอมค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ สูงสุดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนนะคะเตรียมสมุดปากกาไว้ด้วยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะแชร์ไลฟ์นี้ไปให้กับเพื่อนๆได้ค่ะ เพราะว่าข้อมูลที่จะแบ่งปันในวันนี้นะคะ คืออย่าเรียกว่ามาสอนนะ ไม่ได้มาสอนค่ะ วันนี้มาแบ่งปันละกันจากประสบการณ์ตัวเองที่ทำมาประมาณหนึ่งปีเก้าเดือนแล้วนะ ก็พอจะรู้ว่าเอ่อทำการตลาดอย่างไรนะคะ เทคนิคคือยังไงบ้างนะ ก็จะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆวันนี้ค่ะ ซึ่งสามารถแชร์ไปให้เพื่อนได้ เพราะว่าข้อมูลที่จะแบ่งปันในวันนี้เนี่ย เรื่องวิธีการต่างๆในการทำงานนะคะ เราไม่ได้มีการเก็บค่าคอร์สนะ แล้วก็ไม่ได้มีข้อผูกมัด เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถแชร์ไปให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะ ใน Facebook อะไรก็แล้วแต่ค่ะ เพราะว่า เราอาจจะมีเพื่อนหรือว่าคนรอบข้างที่เขาอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่วันนี้ค่ะเขาอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ต้องการโอกาสหรือว่าอาจจะแบบเฮ้ยฉันอยากเจองานเจอธุรกิจที่เราอ่ะไม่ต้องเสี่ยงลงทุนเรื่องของการสต็อกของไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่งค่ะแต่เราสามารถที่จะเข้ามาทำกำไรได้รวมถึงว่าวันนี้จะอธิบายด้วยว่าเขามีระบบ support ในการช่วยขายอย่างไรได้บ้างสำหรับหลายๆคนที่อาจจะแบบไม่เคยทำออนไลน์ไม่ได้มีความรู้หรือไม่ได้มีต้นทุนสต็อกหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันขายของไม่เก่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันเยอะๆก่อนนะมีใครที่มาใหม่เจอกันครั้งแรกมีบ้างไหมคะใครมาใหม่ครั้งแรกบ้างเอ่ยใครมาใหม่ครั้งแรกพิมพ์เข้ามาได้นะคะพี่พีพิมพ์เข้ามาได้นะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่กุลยาพี่จอมนะคะพี่ธีรพรสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เนี่ยข้อมูลที่จะแบ่งปันวันนี้ค่ะประมาณชั่วโมงกว่าๆนั่นเองนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะเตรียมสมุดปากกาพร้อมจดเอาไว้นะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้เลยนะคะเผื่อบางคนเนี่ยก็คือว่ามีคนใหม่เนี่ยที่เขารอที่จะเรียนตอนรอบหนึ่งทุ่มวันนี้นะคะสามารถแชร์ไปให้กับเพื่อนๆได้เลยนะยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนนะ คืออย่างของโบเองเนี่ยค่ะทุกคนก็เป็นคนหนึ่งนะที่ เมื่อประมาณ สามปีที่แล้วนะประมาณสอง สองปีกว่าๆที่แล้วอะค่ะทุกคนเราอยู่ที่ในสถานการณ์ที่เราอะเจอวิกฤตตอนช่วงโควิดนั่นเองนะคะมีใครที่บอกว่าเป็นคนหนึ่งที่เจอวิกฤตตอนช่วงโควิดบ้างพิมพ์มาหน่อยนะเอาง่ายๆว่าเราเจอวิกฤตตอนช่วงโควิดแล้วก็ตอนนั้นนะคะ เป็นสถานการณ์ที่เราอะค่ะก็คือว่าท้องด้วยนะตอนนั้นนั่นเองนะคะพี่ก็คือว่ามีลูกนั่นเองค่ะแล้วก็เจอวิกฤตโควิดเลยทำให้เราอะค่ะก็คือว่ามีปัญหาค่ะก็คือเรื่องเงินนั่นเองค่ะพี่ใครตรงนี้เนี่ยที่สถานการณ์คล้ายๆกันบ้างเมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้วนะก็เป็นคนหนึ่งที่เราเนี่ยคือไม่ได้มีงานนึกออกไหมคะไม่ได้มีรายรับเข้ามาแต่ว่าลืมตาทุกวันนะทุกคนมีค่าใช้จ่ายแล้วเราคือแบบว่าอยากจะหยุดค่าใช้จ่ายมากแต่ไม่สามารถที่จะหยุดค่าใช้จ่ายได้เลยลืมตาทุกวันลมหายใจเข้าออกก็คือว่ามีค่าใช้จ่ายแล้วค่ะเพราะว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ก็คือเขาเรียกว่าเสาหลักของบ้านละกันนะคะเอาง่ายๆว่าเรามีค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าบ้านนะคะเรื่องค่าบัตรเครดิตอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้เป็นคนหนึ่งที่เคยขายของออนไลน์นะคะแต่ว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จนะเคยเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่สต็อกของค่ะแล้วก็เงินจมไปกับการสต็อกรวมถึงการยิง ad โฆษณาค่ะเอาง่ายๆว่าเยอะมากจนทำให้ตัวเองอ่ะคือมีหนี้สินจากบัตรเครดิตอ่ะสามใบเนี่ยทุกคนเกือบเกือบล้านบาทแล้วก็มาเจอวิกฤตโควิดต่ออีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงประมาณสามปีที่แล้วเนี่ยคือสถานการณ์ของโบคืออยู่ประมาณนี้เลย